ผมพามาอัปเดตสถานการณ์ ยู เอส Steel นิดหนึ่ง Cleveland Cliffs เนี่ยเป็นบริษัทที่เป็นคู่แข่งของ ยู เอส Steel นะครับแล้วก็ถ้าถามว่าจำนวนคนงานของไอ้ Cleveland Cliffs เนี่ยเยอะไหมนะเยอะกว่า ยู เอส Steel อีกนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่ยื่นซองประมูลอยากจะ take over อยากจะ acquire อยากจะซื้อ ยู เอส Steel ขึ้นมานั่นเอง แต่ว่า ยู เอส Steel ผู้บอร์ดบริหาร shareholder ทั้งหลายเนี่ยไม่อยากจะขายให้กับ Cleveland Cliffs นะไม่อยากจะขายให้ Cliffs แล้วก็อยากจะขายให้ Nippon Steel มากกว่า ผมก็ไม่แน่ใจอาจจะให้ราคาดีกว่า ในขณะที่ Cleveland Cliffs อยากจะซื้อจริงแต่ว่าไปกดราคาเขาอะไรแบบนี้นะครับ ผู้บริหารหรือ shareholder ของ ยู เอส Steel เนี่ยก็อยากที่จะขายให้กับ Nippon Steel นะจากญี่ปุ่น แล้วก็มีได้ข่าวนะว่ามีการประชุมกันไปแล้วนะในช่วงตอนสงกรานต์เนี่ยวันที่ สิบสอง แล้วก็ approve deal กันนะฮะ deal ในในที่นี้เนี่ยก็คือการจ่ายเงินเนี่ยกว่า สิบสี่จุดเก้า billion เพื่อจะ take over นะครับแล้วให้ Nippon Steel มา take care มา take over แทน แล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีแหละสหภาพแรงงานนะ United Steel Worker ยู เอส ดับเบิลยู เนี่ยก็มีปัญหาคือไม่เห็นด้วยนะสหภาพแรงงานพูดง่ายๆคือคนงาน ผู้บริหารอยากขายให้นิปปอนแต่คนงานเนี่ยไม่อยากให้ขายให้นิปปอนนะครับแต่ถามว่าอำนาจอยู่กับใครก็อยู่กับผู้บริหารอยู่ดีนะถ้าอยู่ผู้บริหารอยากจะขายมันก็ขายได้นะตามกฎหมายคนงานจริงก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรในการไปบังคับให้ขายหรือไม่ขายนะครับเพราะว่าตามกฎหมายมันไม่มีสิทธิ์ตรงนั้นอยู่แล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ Cleveland Cliffs เนี่ยเป็นคู่แข่งนะจริงๆก็เป็นคู่แข่งในการยื่นซองประมูลเข้าซื้อไอ้ตัว ยู เอส Steel ด้วยเนี่ยก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์บอกว่านี่คือหายนะนะใช้คำว่า fiscal เลยนะก็คือแบบหายนะขั้นรุนแรง คุณจะไม่มีทางซื้อบริษัทใดบริษัทหนึ่งได้หรอกนะอย่างอย่าง ยู เอส Steel เนี่ยไม่หาซื้อได้หรอก โดยที่ไม่ได้รับการยินยอมจากคนงาน มันคือหายนะชัดๆนะซื้อไปก็ไม่รอดอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าใบ้ๆมาเนี่ย ยู เอส Nippon Steel เนี่ยดูเหมือนก็จะไม่แคร์นะก็อยากจะซื้ออยู่ดี แล้วก็มีการบอกว่าจะนำพวกเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมา support คือพูดง่ายๆจะใช้คนน้อยลงนะทุกอย่างจะเป็น auto auto กันหมดนะฮะก็คือถ้าแรงงานมีปัญหามากนะก็ <laughs> ก็ใช้ automate ไปเลยนะอะไรประมาณนี้นะนี่คือสิ่งที่เหมือนทาง Nippon Steel เนี่ยจะใบ้ๆมาว่าจะไปในทิศทางนี้นะถ้าคนงานน้อยก็ไม่เป็นไร ก็เป็นหุ่นยนต์แทนละกัน เรามาดูนะ Cleveland Cliffs เนี่ย employ มีลูกน้องเนี่ยหรือพนักงานอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน กว่าคนเลยนะถือว่าเยอะนะ more than ยู เอส Steel คือใหญ่กว่า ยู เอส Steel อีกนะครับแล้วเขาอยากจะซื้อแต่ว่าดูเหมือนผู้บริหารไม่ขายแล้วก็จะเซ็นสัญญาไปกับ Nippon Steel ไปแล้วจำนวน สิบสี่จุดเก้า billion ดอลลาร์สหรัฐ อัปเดตประมาณนี้นะครับสำหรับสถานการณ์ ยู เอส Steel แล้วก็ Nippon Steel